สรุปขั้นตอนการปฏิบัติของชุด ชมส สรุปขั้นตอนการปฏิบัติของชุด ชมส หรือชุดชุมชนและมวลชนสัมพันธ์ เจ็ด ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ค้นหาแกนนำ ขั้นตอนที่สอง จุดประกายความคิด ขั้นตอนที่สาม ศึกษาพื้นฐานชุมชน ขั้นตอนที่สี่ สนทนาและวิเคราะห์ปัญหา ขั้นตอนที่ห้า การตัดสินใจและการกำหนดโครงการ ขั้นตอนที่หก นำกิจกรรมไปสู่การปฏิบัติ ขั้นตอนที่เจ็ด ติดตามประเมินผล ขั้นตอนแรกหลังจากกำหนดพื้นที่และชุมชนที่จะเข้าไปดำเนินการ หลักสำคัญอยู่ที่การทำงานร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้นำชุมชนหรือผู้นำหมู่บ้าน กำหนดตัวผู้นำ เช่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน นักวิชาการที่เรียกว่าผู้นำทางธรรมชาติ เช่น ผู้อาวุโสที่ชาวบ้านให้การนับถือ ขั้นตอนที่สอง จุดประกายความคิด ขั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่จะต้องเชื่อถือในศักยภาพของแกนนำ ให้ความรู้เพิ่มเติมแก่แกนนำ ให้การอบรมเพิ่มเติมความรู้และนำแกนนำและชาวบ้านไปทัศนศึกษา อาทิ เช่นพาแกนนำไปศึกษาดูงานชุมชนเข้มแข็ง ขั้นตอนที่สาม ศึกษาพื้นฐานชุมชน ในการจัดทำประชาคมขั้นตอนของการจัดประชุมเวทีชาวบ้าน การให้โอกาสคนในชุมชนในการพูดนำเสนอเข้าร่วมกิจกรรม อาทิเช่น การร่วมกันนำเสนอประวัติศาสตร์ชุมชน การสำรวจจัดเก็บข้อมูลครัวเรือนต่างๆ กระตุ้นให้ชุมชนเห็นสิ่งที่ชุมชนมีไม่ใช่สิ่งที่ชุมชนขาดแคลน โดยใช้เวทีประชาคม ขั้นตอนที่สี่ สนทนาและวิเคราะห์ปัญหา โดยใช้เวทีประชาคมให้ชุมชนร่วมกันเสนอปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชน จัดลำดับความสำคัญ ความจำเป็นเร่งด่วนของปัญหาที่จะต้องดำเนินการแก้ไขก่อนหลัง ค้นหาสาเหตุและวางแนวทางการแก้ไขปัญหา ขั้นตอนที่ห้า การตัดสินใจและกำหนดโครงการ ขั้นตอนการยกร่างกิจกรรมโครงการ เป็นขั้นตอนของการแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปแบบ มีการกำหนดกิจกรรมที่สามารถปฏิบัติแล้วเกิดผลเป็นรูปธรรมได้ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการป้องกันอาชญากรรมและยาเสพติดในชุมชน ขั้นตอนที่ หก นำกิจกรรมไปสู่การปฏิบัติ ขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมจนเกิดลักษณะของชุมชนเข้มแข็ง สมาชิกมีความสัมพันธ์กันอย่างแน่นแฟ้น รู้สึกว่าตนเองเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน มีศักยภาพพึ่งตนเองได้ ทั้งยังสามารถที่จะร่วมกันใช้กติกาที่เป็นบรรทัดฐานของสังคมในการตัดสินใจ มีบทลงโทษเมื่อมีผู้ฝ่าฝืน โดยจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐเป็นที่ปรึกษาในระหว่างดำเนินโครงการ ขั้นตอนที่ เจ็ด ติดตามประเมินผล การติดตามประเมินผลถือได้ว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการเข้าดำเนินโครงการ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุด ชมส หรือชุมชนและมวลชนสัมพันธ์ ร่วมกันประเมินผลกับชุมชนโดยใช้แบบสำรวจความคิดเห็น หรือการสัมภาษณ์บุคคลภายหลังจากดำเนินโครงการไปแล้ว ว่าชุมชนเกิดความปลอดภัย หรือลดความหวาดระแวงของประชาชนในชุมชนได้มากเพียงใด สรุปการปฏิบัติของชุดชมส เจ็ดขั้นตอน ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ